ค่อนข้างทึบนะครับเป็นสีดำ ตัวสีเนี่ยนะครับติดมาแต่กะตัวท็อปนะครับเป็นเวฟตัวท็อปรุ่นล้อแม็กนะครับ เอามาใส่ก็ดีเหมือนกันนะครับ ดูสวยนะครับ ชุดไฟเบอร์ชุดคอนโซล เวฟร้อยสิบไอมีทุกชิ้นนะครับ น้องๆสนใจก็กริ้งกลางนะครับหรือทักมาทางไลน์ทางเพจก็ได้นะครับมีสามช่องทางให้เลือก ส่วนเรื่องราคานะครับก็สอบถามได้นะครับ นี่นะครับใส่ไปแล้วนะครับ มันก็จะดูสว่างสว่าง สะอาดสะอาดนะครับ จากแต่ก่อนเป็นสีดำนะครับ น้องๆนี่ความคิดสร้างสรรค์นะครับแต่ละคนไม่ใช่ธรรมดานะครับ เห็นไหมครับ เราเป็นช่างนะครับ ล้าสมัยนะครับ ตกยุคนะครับ แต่พอน้องๆนะครับเขา สั่งนะครับให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้นะครับ ให้เราทำตามนะครับใส่ไปแล้วก็โอ้ใช่ของเขา ใส่แล้วก็ดูสวยจริงๆนะครับ ไอตอนไม่ใส่เราก็ว่าดูสวยแล้วนะครับ เวฟร้อยสิบไอ ตัวเวฟร้อยสิบไอนะครับปีสองพันสิบเก้านะครับออกมาใหม่ก็สวยนะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับแยกเป็นสองดวงนะครับซ้ายขวา สำหรับ Honda Wave นะครับ แต่งกันเยอะนะครับ นี่นะครับของเก่านะครับคอนโซลกลางนะครับหน้ากากบนตัวหลังนะครับเป็นสีดำ ช่างมอสนะครับก็กำลังต่อนะครับต่อไฟต่อกิ๊บเสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากถอดตัวเก่าออกนะครับ นี่กำลังใส่กิ๊บนะครับ มีสามเกรดให้เลือกนะครับมีของธรรมดานะครับที่เราเรียก ที่เราเรียกเรียกกันว่าของเทียมนะครับก็มีนะครับ แล้วก็ที่กำลังใส่นี้ก็เป็นของกลางๆนะครับสินค้าไทยแลนด์นะครับ ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็เป็นรองของแท้นะครับ แล้วก็มีเกรดแท้เลยนะครับจากศูนย์นะครับ ค่อนข้างแพงนิดหนึ่งนะครับแต่ก็โอเคเลยนะครับ ใส่แล้วสบายใจนะครับของแท้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นของกลางๆนะครับอย่างที่ช่างเขาใส่นี้นะครับ ก็โอเคนะครับ คันนี้นะครับใส่หลอดไฟหน้าโปรเจคเตอร์สี่เหลี่ยมด้วย ไม่ได้ใส่อยู่นี้นะครับไม่รู้ไปใส่ที่ไหนนะครับ นี่นะครับ ของกลางๆนะครับก็สนิทนะครับเวลาใส่เวลาประกอบเวลาประกบลงไปนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้าเป็นของเทียมนะครับของธรรมดานะครับไม่ได้นะครับ รอยประกงรอยประกบนะครับมันจะอ้านะครับงานไม่เนียนนะครับ ตัวนี้เจาะสวิตช์ไฟผ่าหมากด้วย รุ่นใหม่นะครับไม่ต้องเจาะนะครับติดมากับไฟเลี้ยวเลยนะครับ ยิ่งแต่รุ่นใหม่นะครับไม่มีสายแพรนะครับเสียบใส่ได้เลยนะครับกับกับปลั๊กตัวเก่านะครับ อ่าใส่น็อตแล้วนะครับ ช่างมอส เวฟร้อยสิบไอ หากน้องๆสนใจนะครับก็กริ้งกลางนะครับหรือทักไลน์นะครับหรือทางเพจก็ได้นะครับ สนใจนะครับติดต่อมาเลยนะครับเราพร้อมจัดส่งจัดหาให้นะครับ อย่างตัวนี้นะครับก็สั่งสองวันนะครับ เพราะว่าไม่ได้สั่งเป็นชุดนะครับเป็นแยกนะครับเราก็สั่งเป็นแยกนะครับ อ่าประกบแล้วนะครับหน้ากากบนนะครับชิวบนนะครับ นี่ สวยเลยนะครับ ดูไปก็สวยนะครับ เข้าสีเข้าชุดเลยนะครับ เวฟร้อยสิบไอ สีน้ำเงินรถสีน้ำเงินก็ฮิตนะครับผม รถรุ่นใหม่ๆออกมาเนี่ย ฮิตทุกสีนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วนะครับ โอ้เข้าชุดเลยนะครับ จากสีดำเป็นสีน้ำเงินนะครับ น้องๆสนใจชิ้นไหนนะครับก็กริ้งกลางนะครับหรือทักไลน์มาได้เลยนะครับทางเพจก็ได้นะครับ